ของเฉวมเนืาสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้มาพบกับภาษาอานนะคะคุณครูปีวานตาคําแสงนะคะกับนักเรียนชั้นม .4 นะคะเนาะโอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะบทที่10นะคะเป็นบทสุดท้ายเลยนะคะในหนังสือสัมผัสภาษาจีนมปลายนะคะเล่มที่1นนะคะโอเคค่ะหนีมันฟันไข้ชูยเชยเย่นะคะเด็กๆเปิดหนังสือนะคะไปหน้าที่98นะคะ ในหนังสือเรียนสัมผัสภาษาจีนเล่มที่หนึ่งได้เลยนะคะโอเคค่ะบทที่สิบภาษาจีนพูดว่าตี้ฉือค่ะตี้ฉือค่ะบทที่สิสบหมิงเหรนินหมิงเหรินนะคะบทที่สิบเกี่ยวกับบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะอ่าคนอื่นนะคะเราจะจะถามเด็เดเดกๆกันเลยว่าหน,ะะนีมันต้ออาโอวเซียงคือใครนะคะหนีมันต้าโอวเซียงคือใครนะคะก็คือโอวเซียงก็คือไอดอลน,นะคะ ไฮดอนหรือว่าคนที่เราชื่นชอบเนี่ยของนักเรียนนะคะคือใครนะคะอ่ามีใครบ้างเออนะคะอ่าบางคนบอกโอ้เราชื่อคะหนูชอบแบบเออดาราจีนนะคะนักร้องใช่ไหมคะจากเกาหลีค่ะเราชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีชื่อเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะอืมโอเคค่ะต่อไปสี喜น นาจงนะคะสีห้านาจงก็คือชอบนะคะประมาณไหนชอบประเภทไหนนะคะก็คือบุคคลที่มีชื่เสียงวหรือไอดอนของเราเนี่ยบางคนก็จะชอบแบบแนวนักร้องใช่ไหมคะนักสแสดงใช่ไหมคะหรือว่าแบบนักกีฬาอะไรประมาณนี้นะคะเรามาดูว่าเขาว่าไอดอนของเราทําอาชีพไหนนะคะอันแรกคือค่ะเยียนหยวนนะคะเยียนหยวนนะคะนักสแสดง หรือว่าเกิร์ซิงนะคะนักร้องนะคะหรือว่ายินย่นยิ่นต้งหยวนนะคะยินงง่นต้งหยวนนะคะหรือว่านักกีฬานั่นเองนะคะโอ้มีหลายประเภทเลยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะอ่าต่อไปเราจะมาเรียนรู้อาชีพของบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือว่าไอดอลของเรานั่นเองนะคะอาชีพภาษาจีนเรียกว่าจือเย่นะคะจือเย่นะคะแปลว่าอาชีพนะคะต่อไปมาเรียนรู้อาชีพแรกกันเลยนะคะเยียนหยวน 演员นะคะนักสแสดงนะคะต่อไปนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ต่อไปนักกีฬาจักกจ้านักประพันธ์เพลงเกิร์ซิงเกิร์ซิงนะคะนักร้อง 画家画家นะคะจิตตกรอ่าต่อไปค่ะเราจะมาฝึกอ่านกันนะคะทบทวนคำศัพท์เมื่อกี้ที่เราเรียนนะคะคำแรกค่ะเหยียนหยวนแปลว่าอะไรคะนักสแสดงใช่ไหมคะเหยียนหยวนต่อไปค่ะเกิร์ซิงเกิร์ซิงก็คือนักร้องนะคะต่อไป画家画านะคะจิตตวกอ่作曲า ซูุ่ือเจียนะคะก็คือนักประพันธ์เพลงนะคะต่อไปเคอเสวี่ยเจียเคอเสวี่ยเจียนักวิทยาศาสตร์นะคะต่อไปวิ่นตุ้งเหวียนวิ่นตุ้งเหวนนะคะนักกีฬานนั่เองอ่ะต่อไปเราจะมาอ่านแบบไม่มีผิดอินนะคะคําแรกค่ะหัวเจียนะคะจิตตกรเยียนเหวนนักแสดงเกอร์ชิงนักร้องเคอเสวี่ยเจียนักวิทยาศาสตร์วิ่นตุ้งเหวนนักกีฬา โาชีจ้านะคะอันนี้ก็คืออาชีพของที่เรายกตัวอย่างมานะคะ6อาชีพเนาะเกี่ยวกับไอดอลที่เรียนชอบนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูในหนังสือนะคะหน้าที่เจียเจียวเย่นะคะหน้าที่99นะคะก็คือเป็นอาชีพเมื่อกี้ใช่ไหมคะ A จนถึง F ตรงนี้นะคะ เราเรียนมาเรียบร้อยแล้วนะคะเกี่ยวกับอาชีพเนาะที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะต่อไปค่ะเราจะมาดูรูปแล้วามาดูบุคคลข้างขวานะคะแล้วก็มาดูมาจับคู่นะคะว่าบุคคลที่เราพูดถึงเนี่ยเขาทําอาชีพอะไรนะคะเนาะแล้วก็เราก็เติมนะคะ A B C นะคะตรงในช่องสี่เหลี่ยมที่เขามีให้นะคะเนาะคนแรกค่ะเปตัว ไตัวฟันนะคะไปตัวฟันนะคะหรือว่าภาษาไทยเรียกว่าเบดโฮเฟินนะคะเบดโฮเฟนนะคะเป็นนักคีตากวีหรือว่านักเปนโนนะคะ,ะดังนั้นข้อนี้จะตอบอะไรคะไปตัวเฟันตอบข้ออะไรคะดีนะคะนักประพันธ์เพลงนั่นเองนะคะต่อไปค่ะพาลาตวนพาลาตวน,นะคะก็คือพาลาดอนนะคะเป็นนักเทนนิสที่มีชื่อเสียงมากมาก,ก่อนนะคะ อาพาะราวนคือใครคะรวิ่นตงหยวนใช่ไหมคะเป็นนักกีฬาตอบ่ใช่ไหมคะต่อไปออินส์สตันอยินสน์ยยนสตนนะคะก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะเป็นนักฟิสิกส์เนาะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะในที่ก็จะเป็นคเคอร์ชเยจา้าถูกไหมคะตอบบีใช่ไหมคะต่อไปบีจา้าัว ปิจ่สโวนะคะหรือภาษาไทายเรียกว่าปิัสโซนะคะเป็นนักจิตรกรรมนะคะเนาะเป็นนักวาดรูปนั่นเองนะคะดังนั้นจะตอบข้อ F นะคะก็คือหวัวจานะคะหวัวจาต่อไปค่ะเฉิงหลงนะคะเฉิงหลงก็คือนักแสดงของจีนที่มีชื่อเสียงมากเมื่อก่อนนะคะเฉิงหลงนะคะเป็น A นะคะเหยียนเหวียนนะคะต่อไป หวังลี่หงนะคะหวังลี่หงนะคะก็คือเกอร์ซิงนั่นเองนะคะนักร้องนั่นเองต่ออ e ีนะคะอ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็ทำไปพร้อมกับฉันแล้วก็ทบทวนได้เลยนะคะเกี่ยวกับอาชีพนะคะเนาะต่อไปเจ้าช่างหลายบอกมันฟันคายนะคะตี้อีป่ายเย่น,นะคะอ่าอีป่ายหลิงอีนะคะอีป่ายหลิงอี หน้า101นะคะในหนังสือเรียนเนาะคำแรกค่ะชิงสือนะคะคำศัพท์คำแรกค่ะ,ะ,ค,ะค,ค,คัะ่นคัน่คนดูเตี่ยนอิงเี่ยิงภาพยนตร์ไฟฉางฟยฉัง,ฉงมากชวยชวยหลอ่อปั่งปั่งเก่งอายอายรักเท่อเปียเท่อเปีย พิเศษไทชวนไทชวนมวยไทยมิิงมิิง,งดาราโอเคค่ะเราเรียนนะคะเกี่ยวกับคำศัพท์เรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะไปเรียนบทสนทนานะคะในหนังสือหน้าอีปายนะคะหน้าหนึ่งร้อยนะคะโอเคค่ะไปเรียนรู้กันเลยในบทสนทนานี้เยป้าใชา้วชวัาษานลีนนะคะป้าใชา้คำว่าน喜ิ看电影吗 หนีฉีฮวนขันเตนี้ยหมากนะคะหนีก็แปลว่าเธอถูกไหมค SI ะสีฮวนแปลว่าชอบขั้นแปลว่าดูนะคะเตี้ยหญิงก็คือภาพยนตร์นะคะเนาะหรือว่าหนังนั่นเองนะคะมาก็คือไหมนะ,ะ้ประโยคนี้จะบอกว่าเธอชอบดูภาพยนตร์ไหมนะคะหนีฉีฮวนขัน่นเตี้ยอญิงมากนะคะเฟชางสีฮวนนะคะเฟชางสีฮนนะคะเฟชังก็คือ ชอบมากเลยนะคะชอบมากเลยนะคะเฟยฉิงก็แปลว่ามากถูกไหมสีฮวนก็แปลว่าชอบนะคะนี่สีฮวนดูใครดูหนังนะคะนี่ชอบดูใครดูหนังนะคะเธอชอบดูนะคะหนังของใครนะคะหนังของใครหรือว่าภาพยนตร์ของใครนะคะชวเวลี่แต่ว่าเฉิงหลงเต๋ี่ยหญิงนะคะเฉิงหลงเต๋ี่ยหญิงนะคะภาพยนตร์ของใครคะ ของเฉินหลงนั่นเองนะคะถ้าหันส้ายนะคะเขารอมากเลยถ้าต์เตียนหญิงเต้าหันป้างนะคะ้าต์เตียนหญิงก็คือภาพยนตร์ของเขาเนี่ยเป็นไงคะหันป้างนะคะเก่งมากเลยนะคะหรือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะอืม他也很喜呃我也很喜欢他我也很喜欢他นะคะ ฉันก็ทำไมคะชอบเขามากนะคะฉันก็ชอบเขามากมากเลยนะคะอืมใช่นะคะต่อไปมาดูบทสนทนาถัดไปนะคะมีปานีกับหลี่หมิงคุยกันนะคะปานีพูดว่า你爱看电影吗你爱看电影吗นะคะหนีไอ้ขันเตียงกับหนีฉีฮวนขันเตียงก็คือความหมายคล้ายๆกันนะคะก็คือเธอ ชอบดูภาพยนตร์ไหมนะคะอ้ก็คือรักเนาะหรือว่าชอบได้เหมือนกันนะคะขั้นก็คือดูเตี้ยนหญิงก็คือภาพยนตรน์นะคะมาก็คือไหมเธอชอบดูภาพยนตร์ไหมนะคะวัวเธอเปียไอ้ั้นเตียหญิงะคะวัวเธอเปียไอั้นีหิงนะคะเธอเปียก็คือเป็นพิเศษเลยนะคะชอบอะไรเป็นพิเศษคะชอบดูใช่ไหมคะเป็นพิเศษเลยชอบดูภาพยนตร์พิเศษเลยนะคะ หนีไอ้ขั้นเสวเตียงนะคะหนีไอ้ข้นเสวเตี้ยก็เหมือนเดิมนะคะเธอชอบดูภาพยนตร์ของใครนะคะเสวยก็คือใครเนะาะอือหัวไอ้ขั้นเฉินหนะคะฉันชอบดูละครของเฉินหลงอีกแล้วนะคะชอบดูละครของเฉินหลงหนีเนอแล้วเธอล่ะนะคะอืออ่ะโอเคจบแล้วนะคะต่อไปบทสนทนาถัดไปนะคะปานีก็พูดต่อว่า 我喜欢看โทนีจ่จ๋าของนะคะท，ทนีจ๋าตรงนี้นะคะก็คือโทนี่จ๋าก็คือจาพนมนั่นเองนะคะในของไทยเนาะฉันชอบดูนะคะอ่าภาพยนตร์ของจาพนมนะคะจาพนมก็คือเป็นนักแสดงบูนะคะของไทยนั่นเองที่มีชื่อเสียงในเมื่อก่อนนะคะเร่นี้ก็คือภาพยนตร์เนาะ ฉันชอบดูภาพยนต์ของจาพนมนะคะทัวนี่จ๋าชื่อเฉลยนะคะทัวนี่จ๋าเนี่ยคือใครนะคะก็คือจาพนมเนี่ยคือใครนะคะท่าชื่อไทยกวัวเหรินเขาเป็นคนไทยนะคะชื่อไท้เฉลยหม,มิงซิงนะคะหมิงซิงก็คือดารานะคะหรือว่านักสแสดงนะคะไทยเฉลยก็คือมวยไทยนะคะ มาแสดงที่เกี่ยวกับเ,าเขาเกี่ยวกับมวยเกี่ยวกับการต่อสู้นะคะเนาะท่าเตี้ยหญิงเตาหินปังท่าเต้ยหญิงเตาหินปังนะคะอา่าภาพยนตร์ของเขาเนี่ยนะคะเตาก็คือทั้งหมดนะคะทั้งหมดทั้งมวลหรือว่าล้วนนะคะล้วนแต่ทําไมคะเหินปังเก่งมากๆเลยนะคะประมาณนี้เนาะในเรื่องของเรานะคะในบทสนทนา เดี๋ยวบทที่สิบนะคะอ่ะโอเคค่ะต่อไปต่อไปค่ะเรามาดูบทสนทนาถัดไปนะคะในหนังสือเรียนนะคะหน้าที่หนึ่ร้อยสองนะคะนี่อี้ปายหลิงเออนะคะร้อยสองนะคะเนาะมาเรียนรู้กันเลยนะคะคำแรกค่ะชื่อเต้าค่ะชื่อเต้ารู้ทราบนะคะจู่หมิง ชูหมิงน,นะคะมีชื่อเสียงนะคะต่อไปเยียนยวนนะคะเยียนยวน,นักแสดงว่วนะคะโยมั่วคือตลกนะคะ有意思有意思คือน่าสนใจนะคะหายนะคะหายแปลว่ายังนะคะโอเคค่ะต่อไปเรามาเรียนรู้บทสนทนากันเลยนะคะ คำแรกมีป้านี่ป้าชายนะคะใ,ใจ่ายจ่ายโซัวจ่ายฐานหัวนะคะทั้งสองคนกําลังคุยกันเนาะป้านี่กับป้าชายนะคะป้านี่พูดว่า你知,知道卓别林吗你知,知道卓别林吗น,นะคะจัวเปียลินก็คือชาลีเชฟลินนะคะภาษาไทายชื่อว่าชาลีเล็เชฟลินเนาะเป็นนักแสดงตลกเนาะของอที่มีชื่อเสียงในเมื่อก่อนนะคะของอใน หนังต่างชาตินะคะเนาะอืมจัวเปียลินนะคะชาลีแชปลินนะคะโอเคต่อไปจิด์เตานะคะปลาชัยบอกว่าจิด์เตานะคะรูนะะะร้นะคะอารู้นะคะจิด์เตาก็แปลว่ารู้นะคะรู้หรือว่าทราบเนาะเขาเป็นนักแสดงที่ เ是著名的电影演员นะะ著名就是คือมีชื่อเสียงถูกไหมคะคเตี้ยงหนักสแสดงใช่ไหมคะนักสแสดงอะไรเอ่ยนักสแสดงภาพยนตร์นะคะที่มีชื่อเสียงนะคะ你喜欢他的电影吗？你喜欢他的电影吗？เธอชอบ ภาพยนตร์นะคะของเขาไหมนะคะชี่ฮวานนะคะก็บแปลว่าชอบนะคะทาเฟฉยฉางเยวมั่วนะคะเยวมั่วก็คือตลกเนาะเขาตลกมากๆเลยนะคะอืมทาตเตี้ยหญิงนะคะทาตะเตี้ยหญิงก็คือละครของอ่าหนังภาพยนตร์ของเขาเนี่ยชื่อว่าหมเดิง์นส์ไทร์นะคะหมเดิง์นส์ไทร์นะคะ ชื่อว่าเมื่อก่อนเรา,เาไปหาดูเนาะเราไปหาดูก็จะชื่อว่า Modern m o เดิร์นชามนะคะเนาะโมเดิร์นชามสมัยก่อนคนนี้เขาเล่นโมเดิร์นหลังเรื่องโมเดิร์นชามนะคะถ้าเด็กๆมีปีกายอย่างนี้นะคะเขาจะเป็นชื่อหนังสือือว่าชื่อละครชื่ออะไรที่เป็นศัพท์เฉพาะเนาะประมาณนี้很有意思นะคะ很有意思นะคะ ，很有意น่อีสนะเป็นเสียงเบายวอีสคือน่าสนใจมากเลยนะคะหนังเรื่องนี้น่าสนใจมากนะคะปานี้ก็ต่ว่าฉันก็ชอบหนังเรื่องนี้เหมือนกันโมเดิร์นไทม์เหมือนกันนะคะหัวหายสีห้นะคะหายก็คือย่งยังทำไมคะฉีหวนยังชอบเรื่องต้าตู ฉาเจอนะคะแล้วฉันก็ยังชอบอีกเรื่องหนึ่งก็คือใต้ตูฉายเจอนะคะอันนี้ก็เราชิคก็ไปหาคนหาแล้วไม่เจอนะคะว่าอันนี้ภาษาไทยเขาชื่อว่าอะไรเนาะก็คือเป็นชื่อนหนังนั่นเองนะคะเนาะอ่าโอเคค่ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสําหรับบทสนทนาที่สองนะคะเนาะโอเคเด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านสนทนากันนะคะโอเคค่ะต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันแล้วค่ะหนีเมินฟันคลายชู ทีปลายหลิงสั้นนะคะหน้า103นะคะอันนี้ก็จะให้ในักเรียนนะคะเขียนชื่อบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะลงไปในตารางนะคะอืมก็คือเขาจะมีบุคคลชื่อเสียงแต่ละประเภทนะคะเด็กๆรู้จักใครนะคะในแต่ละประเภทเด็กก็ใส่ชื่อลงไปในตารางนะคะโอเคค่ะคำแรกค่ะเย็น y ยวนใช่ไหมคะประเภทหนคะ นักสแสดงอะไรเด็กรูก้จักใครนักสแสดงเด็กๆที่เด็กๆชอบแป่คือใครก็ใส่ชื่อลงไปเลยนะคะต่อไปเกิร์ซิงนักร้องนะคะคือใครใส่ชื่อไปเลยจ uh ่วนฉี่จ้านักประพันธ์เพลงนะคะใครใส่ลงไปเลยต่อไปเคอร์เฉียจนะคะนักวิทยาศาสตร์ใครเอ่ยใส่ลงไปเลยเด็กๆถ้าเล็บไม่รู้ภาษาจีนเด็กๆใส่ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะคะให้ลูกเฉยๆว่าไอดอลของเราอ่ะอยู่ประเภทไหนมีใครบ้างประมาณนี้นะคะ ต่อไปวิ่งต้องหยวนนะคะนักกีฬาคือใครนะ,ะต่อไปขว้จ้านะคะนักจิตกรคือใครนะคะอ่าต่อไปตรงนี้นะคะข้างล่างก็จะเป็นชื่อคนนะคะสมมติว่านักสแสดงนะคะนักสแสดงชื่อว่าเออเฉิงหลงเนาะสมมติว่าเฉิงหลงก็ใส่ตรงนี้นะเฉิงหลงชื่อจูหมิงนะคะเฉิงหลงชื่อจูหมิง จู่หมิงก็คือมีชื่อเสียงถูกไหมคะมีชื่อเสียงทางด้านไหนคะเฉิงหลง是著名的演员อย่างเงี้ยก็คือนักแสดงเงี้ยก็ใส่ตรงนี้ไปนะคะอือแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะถ้านะคะถ้าเป็นเขาเป็นผู้ชายก็ใส่ตัวนี้ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็ใส่ตรงนี้นะคะให้เลือกหนึ่งข้อนะคะถ้าเฟยฉางอะไรคะ ท่าไฟฉังปางท่าไฟฉังเพียวเรียงท่าไฟฉางชวยเขาเป็นยังไงเขารอเขาสวยเขาอะไรเงี้ยก็ใส่ไปข้างหลังตรงนี้นะคะอืมโอเคเดี๋ยวเขียนลงไปในหนังสือได้เลยนะคะโอเคค่ะต่อไปเราจะเปิดไปกิจกรรมถัดไปนะคะกิจกรรมการฟังนะคะเราจะมาอ่านพร้อมกันเนะาะเธอวนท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 วนชื่อวนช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 วน จอนจุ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 นซอนซุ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 นนะคะอ่าอันนี้คือเป็นพินอินนะคะเนาะต่อไปค่ะเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะให้เรียนฟังเทปเสียงนะคะแล้ววงกลมพินอินที่ได้ยินนะคะอืมอันนี้มันจะค่อนข้างงงนิดนึงเนาะอ่ะต่อไปเราฟังเราเชื่อานนะเด็กก็เดี๋ยวมาเลือกคำพร้อมกันนะคำแรกค่ะ ทวนถวนถวนทวนคำต่อไปจุนซุนซุนนะคะแล้วก็ยุนนะคะจินซุนซุนยุนนะคะต่อไปตวนถวนหลวนซุนนะคะตวนถวนหลวนซุนนะคะต่อไปซุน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 นะคะ จวนชวนส่วนนะคะจวนชวนส่วนนะคะคำที่สองสวนร่วนนะคะต่อไปก็จะเป็นจวนนะจวนชวนจวนชวนสวน แล้วก็ยิ้นนะคะยิน้นนะตัวสุดท้ายนะคะอ่ะโอเคค่ะมาฟังกันเลยนะคะแต่และคำนะคะเนาะว่าเป็นข้อไหนนะคะที音在听到的拼音上画圈ูนอ,อน่ะขนอนนในที่นทีนเที่่น่่ A B C D เด็กถวนนะคะคือเสียงที่สองนะคะตะไปข้อที่สองค่ะอ่ายินอ่าเออนะคะคำว่ายินนะคะยินนะคะเด็กๆวงเลยค่ะยินคือคำไหนต่อไปข้อที่สามค่ะซ l นลุน อ่าข้อที่3อ่านว่าหลวนนะคะหลวนคําไหนวงเลยค่ะต่อไปข้อที่4ี่ค่ะสื่อซื่ออ่าสื่อน,นะคะซื่อน,นะคะซื่อนะคะวงเลยต่อไปข้อที่5ค่ะหูชุนอ่าข้อที่5อ่านว่าชุนชุนค่ะวงเลยต่อไปข้อที่6ค่ะ 六ส่วนฟัง录音่ะข้อที่หกส่วนนะคะ 6, ส่วนนะคะ,นนะ,คะข้อสุดท้ายเนาะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใครฟังไม่ทันเด็กๆสามารถเ,เลื่อนวิดีโอไปฟังได้อีกรอบหรือว่าหลายๆรอบได้เลยนะคะโอเคค่ะต่อไปเราจะมาให้นักเรียนฟังเทปเสียงนะคะแล้วเรียงลําดับบุคคลต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะก็คือเขาจะพูดนะคะ คนแรกเนี่ยเขาก็จะพูดว่าลักษณะของเขาเนี่ยเขาทําอาชีพอะไรเขามีลักษณะยังไงนะคะถ้าได้ยินคนแรกนะคะคือใครก็ให้ใส่เลข1นะคะสองสามสี่ห้านะคะเรียงตามที่เขาบอกนะคะอ่ะในตรงนี้มันจะยากนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราเราจะสต็อปแล้วก็มาแปลด้วยกันแล้วมาทําพร้อมกันนะอันนี้นะมาฟังข้ออะไรเดี๋ยวให้เด็กๆฟังแล้วเด็กก็จะไม่งงนะคะเขาจะพูดว่าอ่าเขาเป็นนักสแสดงหรือว่าเขาเป็น ใครนะเขาทาอาชีพอะไรแล้วก็เข <一 S 2> าเป็นยังไงนะเขาจะบอกลักษณะแล้วก็เราก็เติมเลขหนึ่งคนแรกนะคะเนาะคนที่สองเขาก็จะพูดอีกว่าเป็นยังไงนะคะมาฟังพร้อมกันฟังเสียงจัดลำดับนที่หนึ่งหนึ่งอ่าข้อหนึ่งนะคะ他是著名的ก影演าเขาเป็น่า他是 著名的電影演เนะคะเขานะคะจูมีก็คือมีชื่อเสียงใช่ไหมคะภ影演ยนักสแสดงอะไรคะภาพยนตร์ถูกไหมคะเขาเป็นนักสแสดงภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงนะคะ他很帥他很帥เขาหล่อมากนะคะ他的電影都很棒他的電影都很棒นะคะหนังละครของเขาเนี่ยนะคะ ภาพ,พยนต์ของเขาเนี่ยตอเหินป้าน,นะคะก็คือเก่งมากาๆเลยนะคะดังนั้นข้อแรกเขาพูดถึงใครคะเขาเป็นเย็นเยวนนะอ่าก็เป็นเชิงหลงใช่ไหมคะดังนั้นเชินหลงก็ใส่อ e ีนะคะต่อไปมฟาฟังคนที่2นะคะอ <R. S 1> คนที่2เด็กๆเนี่เราเชจะอธิบายให้เด็กใส่ตัวเลขเองนะ เราจะอธิบายให้แ <Slack> ล <ielle> okay, ้วเด็กใส่ตัวเลขสองเป็นภาษาจีนนะคะโอเคค่ะ <intuitive> ต yeah. ่าบ่ายเขาเล่นเทนนิสนะคะถ้าตาเฉยวก็คือเล่นเทนนิสเล่นก okay. ีฬานะคะเนาะตาตะเหินก็คือเล่นได้ดีมากนะคะ是著名的网球运动员ี่ 是著名的网球运ือ่ชื่อเงออนนัมีชสียงะน,นะคะก่ื่อสยงนะคะก็ค,นนกกะคะ่ือเสียงนคนักกีฬาท่เสนะคะ,ะนักกี่มี่อเสงนะ่มีือเสีเเยงนนักกีาทนอะคะนีที่เสียงนค่ะเลของนะคะที่ชอเีนะะาที่ช่อเสที่มค่ะคนที่สาม 三，他是一名作曲家。他是一名作曲家，那哈，一名作曲家。เขาเป็น，呃，作曲家，就，是，拿、那个，把，潘，歌，的，哈，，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  ก็คือทุกๆคนเนี่ยจะชอบผลงานของเขานะคะสี <4. S 1> ่าเสร็จแล้วนะคะ้เมื่อกี้ข้อที่สามนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ <5. S 1> ก็คือเขาอ่าเป็นนักประพันธ์เพลงนะคะแล้วก็มีอ่าทุกๆคนจะชอบผลงานของเขานะคะ <5. S 1> ต่อไปค่ะข้อที่ 四，นะคะ，考第四个，零四，ภาษาจีนนะคะ。เมื่อกี้ข้อสามนะกลับไปข้อที่สี่ค่ะ。四，他是一位中国男歌星，我非常喜欢他。他是啊，อีกรอบนะอันนี้อกรอบนึง。四，他是一位中国男歌星。他是一位中国男歌星，นะคะ。他是一位中国，เป็นหนึ่งคนที่เป็นคนจีนนะคะ。 หนานเกอซิงนะคะเป็นนักร้องชายนะคะเป็นนักร้องชายนะคะของจีนนะคะ我非常喜欢他唱的歌,我非,唱的歌我非常喜欢他唱的歌，ฉันชอบฟังเพลงที่เขาร้องมากๆเลยนะคะอันนี้ข้อที่สี่นะคะใส่เลขสี่ลงไปต่อไปข้อสุดท้ายคะ่ะ 好厉害！五、哦，他非常聪明。他非常聪明，เขาฉลาดมากๆเลยนะคะ。是一位伟大的科学家。嗯、是一位นะคะ，是一位伟大的科学家นะคะ。ก、嗯、็คือเป็นหนึ่งคนนะคะเอ่อ是一位伟大的科学家นะคะเป็น นักเ,เขาเรียกว่านักวิทยาศาสตร์นะคะที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะทิิ้งนูยประมาณนี้นะคะคือข้อที่หนะคะจบแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมฟังเทปเสียงแล้วเรียงลำดับบุคคลต่อไปนี้นะคะต่อไปเราจะมาขึ้นนะคะในส่วนของ บททบทวนที่5นะคะในหนังสือเรียนนะคะอี้ป่ายลิงอู่นะคะหน้า105นะคะโอเคค่ะมาอ่านพร้อมกันนะวัวหันก้าวนะคะฉันสูงมากนะคะหนีหัน帅นะคะเธอหล่อมากท他很酷นคู่นะคะเขาเท่มากชวนล顺利很漂亮ี่สวยมากนะคะต่อไป 我爱看电影นะคะฉันชอบดูภาพยนตร์นะคะหรือว่า我爱打篮球นะคะฉันชอบเล่นบาสเกตบอลนะเขาชอบเล่นบาสเกตบอลนะคะหรือว่าป้าใช้สีหวานสือหลิงเสือป้าชายชอบกินอาหารว่างนะคะไอ้กับสีฮวานก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะก็ค,คือรักหรือว่าชอบมันเองนะคะโอเคค่ะเราก็จบเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบทที่10นะคะแล้วก็จบเล่มด้วยนะคะสําหรับหนังสือสัมผัสภาษาจีนนะคะเล่มมปลายเล่มที่1ะค่ะเด็กๆอย่าลืมไปฝึกฝนนะคะคำศัพท์นะคะที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะทั้งเล่มเนาะน่าจะได้แบบคาศัพท์เยอะเลยถ้าเรียนฝึกฝนตั้งใจนะคะโอเคค่ะในคาบนี้ทงเสือมันใจเจียน